You say that I'm psychotic,
สวัสดี ค่ะ
but then you like it.
มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมาเล่าเรื่องราวแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์เหมือนเดิมในสไตล์ที่เราเป็นกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆความคิดเห็นคำแนะนำดีๆในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเจ้าของเรื่อง แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆที่เข้ามาศึกษาที่เข้ามาได้รู้ความคิดเห็นต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องนี้คุณพี่ไม่ได้ขอเขาเรียกอะไรต่อว่าหรือว่าอะไรยังไงแกแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวแกเองนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังอยู่ในวัยเดียวกันกับคุณพี่ที่ยังอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆ ให้เป็นอุทาหรณ์ว่าเฮ้ยนี่นะมันเคยเกิดขึ้นนะมันมีมาแล้วนะคะ ก็ ไปพร้อมๆกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนสายฝอทุกๆคนนะคะ หรือว่าเมียฝรั่งไปพร้อมๆกันเลยละกันตัวหนิงด้วยนะคะคุณพี่บอกว่าแก57ปีแล้วเนาะแกเดินทางมาอยู่กับสามีได้3ปีแสดงว่าแกมาในช่วงอายุ55 54 55ประมาณนี้นะคะช่วงเวลา3ปีที่แกเดินทางมาอยู่เนี่ยนะคะสามีแกก็จะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ออดๆแอดแอดว่าง่ายๆนะแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วตอนหน้านั้นไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นโรคประจำตัวไม่รู้เหรอว่าเขายังไงนะคะแกก็รู้ว่าสามีแกไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะคะแต่ด้วยความที่แบบ ความรักความอยากอยู่แกบอกความสงสารก็เลยต้องตัดสินใจที่จะมาอยู่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะแต่แกก็รู้แหละว่าแกก็จะมาอยู่ดูแลสามีแกส่วนมากนะคะ ทีนี้แกก็มาอยู่ก็คุยกับสามีนะสามีก็บอกว่านะฉันให้โน่นให้นี่เธอโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เธอถ้าฉันตายไปเธอจะสบายโน่นนี่นั่นแกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะสามีก็ บอกว่าได้ทำพินัยกรรมไว้ให้แล้วโน่นนี่นั่นนะ แกก็ไม่ได้มานั่งแบบว่า ไม่ได้เข้าไปนั่งใส่ใจก็มีถือใบ พินัยกรรมที่สามีทำให้นะคะไปทนายคือทำถูกต้องนั่นแหละ ใบที่แกมีคือถูกต้องทุกอย่างนะคะเป็นว่านะเธอจะต้องได้อะไรบ้างหลังจากที่สามีเสียชีวิตนะคะ พอสามีเสียชีวิตไปแกก็ไม่รู้ว่านะคะช่วงมันมีใบใหม่ขึ้นมามันมีใบพินัยกรรมใหม่ขึ้นมาแกบอก วันที่สามีเสียชีวิตนะคะแล้วก็ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมลูกก็เรามาเปิดพินัยกรรมนะคะลูกก็เริ่มมาเปิดพินัยกรรมหลังจากที่เปิดแล้ว แกก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยพินัยกรรมที่แกมีอยู่ในมือนี้น่ะ มันคือเป็นใบเก่า มันไม่ใช่เป็นใบล่าสุดที่แกจะต้องได้ แล้วสามีก็ไม่เคยพูดอะไรขึ้นมา ว่าเขาได้ทำพินัยกรรมใบใหม่ออกมา หลายคนสงสัยใช่ไหม ว่าเขาไปทำกันตอนไหนแกก็อยู่กับสามีแกตลอด แกตัวเองแกก็ไม่รู้แกบอก กูตัวแกเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปทำกันตอนไหนไปทำใหม่ตอนไหนลูกเต้าเขาให้ไปทำตอนไหน นะ แต่ก็อย่างที่บอกแกก็เลยแย้งไปว่าเฮ้ยแล้วพินัยกรรมที่เธออ่านเนี่ย ที่ทนายความอ่านอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แบบเดียวที่ฉันมีอยู่นี่ นะลูกของ สามีแกก็เลยบอกว่า พวกเขาเนี่ยไปทำใหม่ขึ้นมา พร้อมกับพ่อ แล้วก็มีทนายคนนี้แหละได้เข้ามาทำอย่างถูกต้อง พี่แกก็เลยสงสัยว่าแล้วฉันเนี่ยไปอยู่ไหนฉันถึงไม่รู้แล้วทำไมสามีไม่ได้บอกฉัน ลูกเขาก็บอกว่าอ้าวก็เธอไม่อยู่บ้านฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอไม่อยู่บ้านอ่ะเธอไม่ได้อยู่บ้านนี่ พี่แกก็เลยนึกสงสัยขึ้นมาว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่แกไปตลาดไปจ่ายของหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วลูกเขามาหาเนี่ย ช่วงเวลาส่วนมากเวลาลูกมาหาเนี่ยเขาจะไม่คุณพี่จะไม่ค่อยได้เข้ามายุ่ง เพราะว่าก็ลูกเขาเขาก็ต้องดูแลลูกเต้าแกก็เป็นช่วงเวลาที่แกอยากพักผ่อนเวลาลูกมาหาแกบอกแบบเนี้ยหนิงก็บอกนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เขาทำนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เขาอาจจะพูดกับพ่อเขานะให้พ่ออย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นนะอะไรก็ว่ากันไปเราไม่รู้แล้วคุณพี่ก็ไม่ได้ยินไม่ได้อยู่ที่นั่นนะอยู่ในบ้านนั่นแหละแต่ไม่ได้อยู่กับในเหตุการณ์นั้นๆอาจจะมองว่าแขกมาลูกมาก็เลยไม่อยากจะยุ่ง ก็ไปอยู่ในส่วนตัวของตัวเองมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นใบพินัยกรรมที่เราถืออยู่เนี่ยนะคะมันคือใบเก่าเพราะฉะนั้นเวลาทนายเปิดพินัยกรรมเขาจะถือใบใหม่เป็นหลักใบล่าสุดเป็นหลักเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะมีพินัยกรรมในมือนะคะพยายามถามสามีไปด้วยนะว่าเฮ้ยเธอเปลี่ยนพินัยกรรมหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่ได้บอกให้ระแวงนะแต่บอกว่าระวังตัวเองด้วย <laughs> นะคะหลังจากนั้นเขาก็อ่านแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ในพินัยกรรม คุณพี่ไม่ได้อะไรเลย บ่ได้อีหยังเลยค่ะ ลูกเขานะ บอกคุณพี่ว่า ยูจะต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้ภายใน1เดือนฉันให้เวลา1เดือนยูต้องย้ายออก ย้ายไปอยู่ไหนแล้วแต่เลยจ้ะเขาบอสะอ่อนเฮา นะคะบรรดาเมียทั้งหลายพลังเมียฝรั่งหลายๆนะคะบางทีคุณอาจจะคิดว่าการมาอยู่กับสามีแล้วนะคุณไม่ต้องทำงาน สามีจะให้โน่นให้นี่ให้นั่นเวลาเขาตาย ดูดีๆนะคะ ลูกเขาก็ไม่ได้ขี้ๆเหมือนกันนะ ลูกเขาก็อาจจะ ตอนพ่ออยู่ก็อาจจะทำให้พ่อสบายใจโดยที่ไม่อยากมีปัญหากับเรา แต่ในใจเขาลึกๆนะเขาอาจจะ ฉันไม่ให้อะไรเธอทั้งนั้นหรือเปล่า เราก็ไม่รู้อันนี้คุณต้องระวังไว้ด้วยเหมือนกัน อันนี้หนิงก็เพิ่งมาเจอเหตุการณ์มันก็จริงนะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง ไม่ได้บอกให้กลัวแต่บอกให้ระวังตัวเองนะคะ ว่ามันมีไหมแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ก็มีขึ้นมาแล้ว และนี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันที่มันเกิดขึ้นแล้ว คุณพี่กลับไหมก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านคุณพี่บอกนะคะ เตรียมตัวที่จะกลับประเทศไทยด้วยอะไรที่แบบ มันเศร้าสร้อยแล้วก็หดหู่มากๆ3 ปี อยู่โดยที่ได้วีกินการ์ด2 ปี แต่ว่า ไม่มีงานทำแล้วก็อายุเยอะแล้วใจไม่สู้ กลับไทยอย่างเดียวจ้ะ แต่หนิงก็แนะนำแกนะว่าเฮ้ยคุณพี่ลองหางานดูไหมลองหางานทำก่อนไหมแล้วก็อยู่ต่อก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะยังไงเราก็เป็นสิทธิ์อยู่แล้วเพราะสามีตายเราก็ทำเราอยู่ต่อได้อยู่แล้วนะเราไม่ได้ว่าเราอยู่ต่อไม่ได้นะเราอยู่ต่อได้แต่เราต้องมีงานทำเท่านั้นเองนะคะ57 ปีสำหรับหนิงหนิงก็มองว่าไม่แก่นั้นหางานทำได้นะแต่คุณพี่ใจไม่สู้นะก็แล้วแต่นี่คือความคิดของเราเราไปว่ากันไม่ได้นะอันนี้หนิงบอกเลยห้ามว่ากันนะคะเพราะว่าความคิดใครความคิดมันเป็นความพร้อมใจของตัวเองที่อยากจะกลับไทยก็คือต้องกลับแต่ถ้าเป็นตัวหนิงถามหนิงแล้วคุณหนิงกลับไหมถ้าเป็นหนิงหนิง57 ปีสำหรับหนิงหนิงมองว่าหนิงไม่แก่นะคะหนิงจะทำงานค่ะและการที่สามีตายมันไม่ได้เป็นการว่าเราจะอยู่ไม่ได้นะสามีตายคือมันเป็นเรื่องสุดวิสัยที่ใครๆก็ตายนะคะเราไม่ผิดนะคุณอยู่ได้นะคะแต่เราต้องมีงานทำเพื่อ support ตัวเองนะคะอเมริกาเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้น ถ้าใครอาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้นะลองมองหางานเผื่อๆไว้นะคะเพื่อตัวเราเองด้วยเพื่อในอนาคตเราด้วยก็ดีเหมือนกันอันนี้เราก็ไม่ว่าใคร เราว่าใครกันไม่ได้นะคะหรือความสมัครใจของแต่ละคนแตกต่างกันนะ ก็มันเป็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็นั่นแหละเอามาเตือนกันไว้เอามาเป็นประสบการณ์ให้กันและกันนะคะไปแล้วเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะ